สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสัมมากัมมันตะนะครับ การกระทำที่ถูกต้องชอบธรรม ซึ่งก็เป็นข้อที่ 4 ในอริยมรรคมีองค์ 8 ตามข้อมูลที่เราได้ดูกันมา เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยนะครับว่าเอ๊ะการกระทำที่ถูกต้องเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีหลักการยังไง เกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไงบ้าง ถ้าแบบง่าย ๆ เลยสัมมากัมมันตะก็คือการกระทำทางกายที่ดีงามเนอะการงดเว้นสิ่งที่ไม่ดีทางกาย
ค่ะ ก็เพื่อให้กายเราสงบไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะ
ครับผม ทีนี้พอขยายความเรื่องการกระทำที่ถูกต้องทางกายเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ ที่เอกสารเขาเน้นๆไว้
หลักๆที่น่าสนใจนะคะ คือเหมือนเขาเน้นไปที่การเว้นนะคะ การงดเว้นความประพฤติชั่วทางกาย มีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ เลย เรื่องแรกนะคะก็คือ ปาณาติปาตาเวรมณี การเว้นจากการฆ่าสัตว์
อ๋อ การไม่ฆ่า
ใช่ค่ะ ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ แล้วก็รวมถึงไม่ไปใช้ไม่ยุยงหรือแบบไม่ยินดีด้วยที่เห็นเขาฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆ คือเมตตาเลยใช่ไหมครับ
หัวใจคือเมตตาเลยค่ะ
อย่างเช่นการดูแลสัตว์เลี้ยงดีๆ ไม่ตบยุงตีมด ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ หรือบางคนอาจจะไปถึงขั้นไม่ทานเนื้อสัตว์เลยเพื่อลดการเบียดเบียน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อ 2 ต่อมานะคะคือ อทินนาทานาเวรมณี การเว้นจากการลักทรัพย์
ครับ อันนี้ก็ตรงตัว
ค่ะ คือไม่เอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นขโมยตรงๆ หรือแบบโกงฉ้อฉล ยักยอก
อืมอืม
ทุจริตต่างๆ ก็เข้าข่ายหมดเลยนะคะ
ในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น ไม่หยิบของออฟฟิศกลับบ้าน หรือค้าขายซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบลูกค้า
ใช่เลยค่ะ ไม่เอาเวลางานไปทำเรื่องส่วนตัวก็อาจจะนับได้เหมือนกันนะคะ
จริงด้วยครับ แล้วข้อ 3ล่ะครับ
ข้อ 3 คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีค่ะ การเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
อันนี้หมายถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ
ค่ะ คือการไม่ไปล่วงละเมิดคู่ครองของคนอื่น หรือมีความสัมพันธ์ทางเพศที่มันผิดศีลธรรม ผิดทำนองครองธรรม รวมถึงการไม่ไปล่วงละเมิดคนที่อ่อนแอกว่า หรือไปฝืนใจใครเขาด้วยนะคะ
อ๋อ ก็คือซื่อสัตย์ต่อคู่ตัวเองไม่นอกใจ แล้วก็เคารพสิทธิคนอื่น ไม่ไปร่วงเกินเขาไม่ว่าทางกายหรือวาจาที่ส่อไปทางนั้น
ถูกต้องค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วการที่เราพยายามฝึกเว้นทั้ง 3 ข้อนี้จุดประสงค์จริง ๆ คืออะไรครับทำไมต้องเริ่มฝึกที่กายก่อน
ประเด็นนี้ดีมากเลยค่ะ คือเป้าหมายหลักจริงๆ เนี่ย มันคือการขัดเกลากายเราให้บริสุทธิ์ก่อน
มันเป็นการเตรียมพื้นฐาน
ใช่ค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลยสำหรับการฝึกจิตใจในขั้นต่อไป พวกสมาธิ ปัญญาอะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนเราปิดประตูความวุ่นวาย ความเดือดร้อน ที่เกิดจากการกระทำทางกายไปก่อน
อ๋อ พอเราไม่สร้างปัญหาทางกายมันก็สงบขึ้น
ค่ะ สงบทั้งกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง สังคมด้วย สัมมากัมมันตะเนี่ยเขาเลยจัดอยู่ในหมวดศีลไงคะซึ่งเหมือนเป็นด่านแรกเลย
ฝึกกายให้สงบก่อน
ใช่ค่ะ กายสงบแล้วใจมันถึงจะมีโอกาสสงบตามได้ง่ายขึ้น
เข้าใจเลยครับ ประเด็นนี้ชัดเจนมาก จากแค่ข้อห้าม กลายเป็นการเตรียมตัว แล้วพอเราฝึกแบบนี้ได้ผลดีหรืออานิสงส์ที่ชัดๆในชีวิตเราล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ผลดีก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยคือความสบายใจ
สบายใจ
ค่ะ
คือไม่ต้องคอยระแวงว่า เอ๊ะ จะมีใครมาเอาคืนไหม จะมีเวรมีภัยอะไรไหม เพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรใครไว้ก่อน
อ่าฮะ จริงครับ
ก็เลยกลายเป็นคนที่คนรอบข้างเขารัก เขาก็ไว้ใจ
ใช่
และที่สำคัญนะฮะ เพราะกายเรามันสงบ จิตมันก็ไม่ค่อยฟุ้งซ่านไม่ขุ่นมัว
อืม
มันก็เลยทำให้การฝึกสมาธิหรือการสร้างศรัทธาเนี่ยมันง่ายขึ้น
เป็นการปูทางไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
คือความเข้าใจธรรมแล้วก็ความพ้นทุกข์ในที่สุด
ฟังดูแล้วมันเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องงานก็คือซื่อสัตย์ไม่คดโกง
ค่ะ
เรื่องชีวิตทั่วไปก็มีเมตตาต่อคนอื่น ต่อสัตว์ รักษาความสัมพันธ์ให้ดี
ถูกต้องค่ะ
เรื่องสังคมก็คือเป็นคนที่ไม่สร้างปัญหาไม่สร้างเวรภัยเป็นพลเมืองที่ดี
นั่นแหละค่ะ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าสัมมากัมมันตะเนี่ยเหมือนเป็นรากฐานสำคัญเลยของการใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม มีเมตตาพอเราคุมกายได้ดีแล้ว มันก็ส่งผลไปถึงเรื่องการพูดสัมมาวาจา การงานอาชีพ สัมมาอาชีวะด้วย
ถูกต้องเป๊กเลยค่ะ มันคือการวางรากฐานที่แข็งแรงมากๆ พอกายเราสงบจากการกระทำที่ไม่เบียดเบียนแล้วเนี่ยจิตใจมันก็สงบได้ง่ายขึ้น และมันก็จะเอื้อมากๆเลยต่อการพัฒนาสมาธิ แล้วก็ปัญญาให้เราเข้าใจความจริง แล้วก็พ้นทุกข์ไปได้
ครับผมชัดเจนมากครับ
แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือหลักการเว้น3ข้อเนี่ยมันมีมานานแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปที่เจตนารมณ์ของมันจริงๆ คือการไม่สร้างความเดือดร้อนผ่านการกระทำทางกายของเรา
อืม ครับ
มันก็น่าคิดนะคะว่าเราจะเอาหลักการนี้มาประยุกต์ใช้กับความท้าทายใหม่ๆในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง อย่างเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้เขียนไว้ตรงๆ เช่น การกระทำของเราที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ
อ๋อ อย่างเรื่องโลกร้อนขยะพลาสติกอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การกระทำของเราในโลกออนไลน์ในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะเข้าข่ายการเบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนทางกาย ในความหมายกว้างๆได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ น่าเก็บไปลองคิดลองพิจารณากันดูนะคะ